สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับจัยซัง พารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวสตาร์ วันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ทุกคนเจว่าผิด สิบสอง เมื่อวานนี้ค่ะทุกคน สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ทุกท่านค่ะ วันจันทร์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นให้นี้นะคะ เป็นการเจาะเด่นพี่น้อง วิ่งรูดนะคะทุกคน ถ้าไม่ชอบให้เราดูเลขเด่นประจำวันได้ เลขเด่นประจำวันไม่ได้เข้าทุกวัน ไม่ได้หลุดทุกวัน เหมือนกับตัวเด่นนั่นแหละทุกคน เนาะค่ะ มีเข้ามีหลุดเนาะพี่น้องเนาะไปดูวันที่ สิบสอง นะคะ ทุกคนค่ะ วันที่ สิบสอง จะให้หนึ่งและศูนย์ไม่ใกล้เลย หนึ่งมาหลักร้อยทุกคน หนึ่ง สอง มาถึงหน้านะคะ ทุกคนคู่ที่ชอบนะคะ มา หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด สาม ทุกคน หนึ่ง สอง มาด้านหน้า หลุดนะคะ เลขเด่นประจำวัน หนึ่ง มาหลักร้อย หลุดทีนี้ ใจจะพาทุกคนดูเลขไหลนะคะ ถ้าทุกคนช่วงช่วงนี้จะอยากให้ทุกคนสังเกตเลขไหลเนาะพี่น้อง เลขไหลงวดล่าสุด เพราะว่าลาวสตาร์ใจไม่ค่อยเข้านะ ทุกคนช่วงนี้ ทุกคนมาดูวันที่ สิบเอ็ด นะคะ ถ้าใครไม่อยากดูเลื่อนผ่านนะทุกคน แต่ว่าก็เป็น แนวทางในการ สำหรับสายที่ชอบแนวทางนะคะ วันที่ สิบเอ็ด นะคะ มา เจ็ด สอง สาม เก้า ห้า มี เจ็ด มี สอง มี สาม มี เก้า มี ห้า นะคะ ทุกคน ถ้าจะ ถ้าจะเลือกเลือกเลขวิ่งนะคะ จะอยากให้ดูหลักร้อยกับเออหลักสิบกับหลักหน่วย ทุกคนเวลาที่ทุกคนจะนำไปวิ่งในวันถัดไปนะคะ ให้เอาหลักสิบกับหลักหน่วยไปพี่น้องค่ะ เช่นสอง เช่นห้า เช่นเก้า อย่างเงี้ยทุกคนก็แล้วแต่ความมักเนาะค่ะ ทีนี้ มาวันที่ สิบสอง นะคะ มีไหม มีสอง มีอะไรไหม มีทั้งสองทั้งสามมานะคะ ทุกคน สามมา สามหลักสิบมานะคะ ทุกคน วันนี้มา หนึ่ง สอง สี่ เจ็ด สาม มาทั้งสองและสามนะคะ ทุกท่าน สำหรับเลขไหลนะคะ ทุกคนให้สังเกตแบบนี้พี่น้อง ถ้าสมมติว่าตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ไม่มีเลขไหลที่ มันมา งวดล่าสุดก็ให้ทุกคนสังเกตเอานะคะ ปัจจัยเป็นของพี่น้องเองพี่น้องคะใจเป็นแอดมินเป็นแค่ผู้แนะนำแนวทางนะคะ แนวทางไม่ได้เข้าทุกวัน แนวทางไม่ได้หลุดทุกวัน สำหรับวันที่ สิบสาม นะคะ จากที่ใจคำนวณตัวเด่นมาได้ได้หกและห้าไม่มีเลขไหลติดมาเลยนะคะ ทุกคนเลขเมื่อวานนี้เป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสี่เป็นเจ็ดเป็นสามนะคะ ทีนี้ใจก็เวลาใจจับคู่ใจก็อิงจากตัวเลขเมื่อวานนี้แหละค่ะทุกคนมาดูค่ะคู่ค่ะหกสองสองหก หกสี่สี่หก หกเจ็ดเจ็ดหก หกสามสามหกนะคะ ติดมาไม่ติดแต่หนึ่งหลักร้อยนะคะห้าค่ะ ห้าหกหกห้า ห้าเจ็ดเจ็ดห้า ห้าสี่สี่ห้า ห้าสามสามห้านะคะ ติดมาหมดไม่ได้ห้าสองนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบนะทุกคน ทีนี้คู่ตัวเด่นก็ห้าหกหกห้านะคะ คู่ที่ชอบน้อง ใจชอบหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะ ถ้าทุกคนชอบก็สามารถตามได้ไม่ชอบทุกคนผ่านนะคะ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่สองกับเจ็ดเบิ้ลประจำวันสอง สองและเจ็ด เจ็ดค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เลขสองกับเลขเจ็ด เอฟ ซี สามารถใช้ได้ทุกๆวันจันทร์ทุกๆทุกรอบในวันจันทร์แต่นะคะ ก่อนที่จะสังเกตเลขเด่นประจำวัน ให้ทุกคนสังเกตก่อนตั้งแต่เช้ามาเนี่ยทุกคนเลขเด่นประจำวันไหลหรือไม่เราค่อยไหลต่อ แต่ถ้าไม่ไหลก็ ไม่ต้องไหลต่อนะคะ ทุกคนด้วยความห่วงใยและความปรารถนาได้ดีจากแอดมิน เหมือนเดิมนะทุกคนสำหรับแนวทางลาวสตาร์วันที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ วันจันทร์ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกๆท่านมอบให้สำหรับวันนี้ขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะ โชคโชคมันมันสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ